ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเกิดภัยพิบัติหลายพื้นที่ในประเทศไทย เหตุมาจากสภาพแวดล้อมฝนฟ้าอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงฤดูฝนของทุกปี อำเภอเขมราฐมักจะต้องเผชิญกับสถานการณ์น้ำหลากน้ำท่วม ซึ่งได้รับผลกระทบมาจากทั้งพายุและน้ำหนุนมาจากทางภาคเหนือ ทำให้เกิดน้ำท่วมในบางพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ติดริมฝั่งแม่น้ำโขง และพื้นที่ติดลำห้วยบางโกยลำห้วยสาขา ซึ่งส่งผลกระทบต่อเกษตรกรในพื้นที่ พืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหาย ซึ่งนางสาวปิยวรรณบุญทารักษาราชการแทนเกษตรอำเภอเขมราฐเล็งเห็นถึงความสำคัญในการป้องกันปัญหานี้ จึงได้วางแนวทางในการรับมืออย่างเป็นระบบเพื่อช่วยลดความเสียหายและฟื้นฟูพื้นที่เกษตรได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืน ตามแนวทาง 4 5 3 โมเดล โดย 4 คือการวางแผน 4 ระยะดังนี้ ระยะที่ 1 ระยะลดผลกระทบ ลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดก่อนที่ภัยพิบัติจะเกิดขึ้น โดยการวางผังแปลงเพาะปลูกให้มีการระบายน้ำ การทำคันดินรอบแปลงประตูน้ำ เลือกพืชที่ทนทานต่อภาวะน้ำหลาก รวมถึงจัดตารางการปลูกให้เหมาะสมกับฤดูกาล 2 ระยะติดตามพยากรณ์อากาศและประกาศเตือนภัยเพื่อลดการสูญเสียเฉียบพลันเตรียมพร้อมรับมือไปอย่างมีประสิทธิภาพติดตามการแจ้งเตือนล่วงหน้าผ่านไลน์ Facebook หรือหอกระจายข่าวเก็บผลผลิตล่วงหน้าเร่งเก็บเกี่ยวก่อนน้ำท่วมหรือแปรรูปเตรียมเครื่องสูบน้ำติดตั้งตามจุดเสี่ยงพร้อมอุปกรณ์ป้องกันน้ำเข้าแปลงและการย้ายต้นกล้าและพันธุ์พืช 3 ระยะตอบสนองลดความเสียหายระหว่างน้ำท่วมและรักษาชีวิตพืชเท่าที่ทำได้เร่งระบายน้ำหรือสูบน้ำออกทันทีเมื่อระดับน้ำภายนอกลด เติมอากาศให้รากช่วยให้รากไม่ขาดออกซิเจน ป้องกันโรคพืชเชื้อราโคนเน่าโรคเน่าคอดินช่วยเหลือฉุกเฉินอาหารน้ำดื่มแก่เกษตรกร 4 ระยะฟื้นฟูทำให้เกษตรกรกลับมาผลิตได้เร็วและมีรายได้หมุนเวียนทันทีหลังน้ำลด ดำเนินการฟื้นฟูพื้นที่เพาะปลูกสำรวจความเสียหายซ่อมแซมโครงสร้างแปลงแจกกล้าเมล็ดพันธุ์เพื่อปลูกซ่อมแซมหรือปลูกรอบใหม่ปลูกพืชอายุสั้นเช่นผักบุ้งถั่วงอกข้าวโพดฝักอ่อนเพื่อหมุนเวียนรายได้ชั่วคราวฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐาน 5 คือ 5 กลุ่มพืชหลักที่เสี่ยงผลกระทบจากอุทกภัยและแนวทางป้องกัน 1 พืชไร่ เช่น ข้าวโพดมันสำปะหลังอ้อย 2 พืชสวน เช่น มะม่วงลำไยทุเรียนส้มโอกล้วย 3 พืชผัก เช่น ผักกาดผักคะน้าต้นหอม 4 พืชน้ำมัน เช่น ปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองถั่วลิสง 5 ข้าว 3 คือ 3 เครื่องมือสำคัญแนวทางเฝ้าระวังและเผชิญเหตุพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยด้านการเกษตร 1 แผนที่ความเสี่ยงวางแผนการปลูกและป้องกันล่วงหน้า 2 ระบบเตือนภัยผ่านระบบ SMS แอปหรือเสียงตามสายเตรียมพร้อมก่อนเกิดเหตุ 3 การมีส่วนร่วมของเกษตรกรชุมชนร่วมเฝ้าระวังแจ้งสถานการณ์และวางแผนรับมือป้องกันร่วมกับหน่วยงาน
ก็มี แนวคิดในเรื่องของการเตรียมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้านการเกษตรของปี 2568 นะคะ ก็เนื่องจากว่าในแต่ละปีที่ผ่านมาก็ ภัยพิบัติทางธรรมชาติน้ำท่วมเนี่ยก็เป็นปัญหามาทุกปีทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเสียหายนะคะก็ เราก็ กรมส่งเสริมการเกษตรก็ท่านอธิบดีก็มีแนวคิดที่จะทำงานยังไงที่จะให้แนวเชิงป้องกันเชิงรุกมากยิ่งขึ้นนะคะก็ได้จัดทำ แนวทางการบริหาร ในเรื่องนี้นะคะโดยผ่าน กลไกการบริหารจัดการภัยพิบัติโดยศูนย์ประมวลวิเคราะห์สถานการณ์ภัยพิบัติด้านพืชนะคะหรือสปพ.โดยมีการจัดทำข้อมูลคาดการณ์สถานการณ์สภาพภูมิอากาศ สถานการณ์น้ำนะคะแล้วก็การคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงนะคะเพื่อให้พื้นที่เตรียมรับมือภัย